ใจมัน เชี่ยเอ้ย กูมาผิดทางชิบหายละ ความรักมันเกินจะเก็บเอาไว้ มันไม่ทำ ได้ไหม ฉันจะบอก รักเธอ เดินโคตรไวเลย ไม่ใช่ไหมคือความ ก็มันตัดใจจากเธอไม่ได้ What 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 the fuck? What happened? Huh? What happened is is uh no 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 Yes, nice. Nice, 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 nice. เชื่อ
นายซื้อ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  This is a nice ซื้อ ไม่เอาแล้วเหรอ เชี่ยหลุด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 ชิบหายแล้วหลุด
ไม่ได้ว่ะ กดตายยากอัดหน้าไปแล้วเมื่อกี้
ไปน้องหยก <laughs>
หนูบ้านเล็กแล้ว
มาเลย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 
อุ้ยไอ้เชี่ยพี่
ไอ้เฮียโนวัน <laughs> เออใช่โนวัน
เฮ้ย
ติดโนวันนี่หว่า
นอนไหม
อู้เชี่ย มีพับไม้แตก วิ่งมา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 วิ่งไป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 วิ่งตรงไปเลยตรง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 ไปเลยตรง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 ไปเลย
ถึงถึง เฮ้ยเพื่อนเปิดไฟช้าจังอ่ะ
ไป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 
อันนี้เหรอทาง killer ที่แบบโกงอ่ะ ไม่โกงเท่าไหร่
พับไม้ไม่ลงอ่ะหนูนอนไม้ ใช้ สวยครับขอบคุณนะคะ
คมคมช็อตนี้ไม่มีพลาด
ไป
ไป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 
เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้
สวย
<laughs> ปิดไฟเปล่า การใหม่วะ
อ่า พี่เคยเจอไปแล้วรอบหนึ่ง
เนเมซวย
โอ้โห
อ๋อเวสเกอร์ โอเค เวสเกอร์อยู่โอ้โห
บ้านใหญ่เหรอ
Let's go let's go
หนึ่งเทือ ทำไมมันมีแต่ ที่วนกัน
You'll pay for that.
หนูอยู่บ้านใหญ่นะ
โอเค
มันยังสร้างไม่เสร็จมั้งหรือว่าอันนี้คือเสร็จแล้ว
ไม่ยุ่งเกินอ่ะเริ่มทิ้งเลย
Just accept your fate.
โอ้ยเล่นแมทเทพไปหนึ่งแผ่นเล่น safe zone ไปหนึ่ง
เยี่ย
โดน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 
เยี่ยตัวเทป
มึงจะมาแบบนี้เดี๋ยวกูเสี่ยวนะวะ
You're merely postponing the inevitable.
โอ้ยอย่าเบรก ช้าก่อน ช้าก่อนพ่อนาง
Are you trying to make me angry?
เกมง่ายเกินเกมง่ายเกินขอเล่นเลย
เฮ้ยช้าก่อนพ่อนางฮึบฮึบพ่อพ่อนางช้าก่อน เฮ้ยสัตว์เอ้ย มึงไม่เอาใครเลยเหรอสามเครื่องแล้วเนี่ย
ทำดีที่สุดแล้ว killer ไม่เปลี่ยนใจ
แขวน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 
Just
เออมีเสาขาว
stop.
โอเคโอเค
อู้ถามว่าเห็น
ถ้าแน่กูรู้กูเห็น กูรู้อ้าฮ่าย้อนสองวะ
Is that all you have?
อีดอก แล้วกูพับเลยบ้านเต่ากูไปแล้ว พับบ้านเต่าไปแล้ว
เสร็จหนึ่งเครื่อง
อือหือเล่นยังไงเนี่ยแมทนี้ <laughs> มึงเดินไปกูพับไม้ก็โง่เลยอ่ะทำไมวะ ให้ตายเถอะ
ระยะ
slow motion ด้วย
เดี๋ยวไม่
โอ้แมทเทพเหรอเนี่ยกูเพิ่งรู้โอ้โหเสียดายวะ
เข้ามาที่สุด ถูกจุ๊บจริงๆ
มึงจะเลิกไล่กูกี่โมงเลยกูถามจริง
ชอบชอบ
ไปโดนเคสเดสัน แล้วอีกวานอยู่ไหนก็ไม่รู้ว่าประตูอะ
บ้านเล็กฝั่งบูน
โอเค
เลยบูนมานิดหน่อย
โอเค เคสเดสันมาละ
สเปรย์ไหม
สเปรย์เออไม่ต้องก็ได้ออกออกได้เลยมั้ง